สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ กับในช่วงของแรงศรัทธาของทางช่องเฮงๆแสง channel มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลของ หลวงพ่อคูณปริสุทโธทางวัดบ้านไร่นะครับไม่นำเสนอ อันนี้ก็เป็น ล็อกเก็ต เล็กๆสำหรับผู้หญิงหรือเด็กน้อยห้อย อันนี้ก็เก่ากึกแล้วล่ะครับ นี่ สวยงามมาก ข้างหลังกับแบบนี้แหละครับมันบ้าน สวยงาม เนื้อหาดีครับ สร้างปีใดผมก็บ่รู้หรอกครับแต่ ถือว่าเป็นของเก่า อันนี้ก็ท่านหลวงพ่อแน่นอนล่ะครับนี่ครับ ต้องห่วง สวยงาม เหมาะสำหรับ เด็กน้อยหรือผู้หญิงห้อยมากๆน่ารักดี ถ้าจะให้ดีก็ผมก็แนะนำให้เลี่ยมกรอบพู้นล่ะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมันค่อยสิ บ่สึกหรอ ชมพระเราก็รักษาพระถ้าเรามักพระ เราศรัทธาเพิ่นเราก็ต้องเลี่ยมเพิ่นไว้ มื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับก็ขอฝาก ขอบคุณ ที่ คนที่เข้ามาติดตามเรื่อยๆ ผมก็สิเฮ็ดช่องไปเรื่อยๆแหล้วครับ ฝากติดตามไปเรื่อยๆว่าผมสิมีหยังมาให้เบิ่งมานำเสนอ ต่อไป มื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แหล้วครับสวัสดีครับ